แววตาคู่นั้นที่เชียงดาวทำให้เรามาถึงด่านช้าง ที่ที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เรากลุ่มอีซูซุและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมกันสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต สร้างระบบพัฒนาน้ำดื่มสะอาด เพื่อให้แววตาของเด็กที่นี่และที่ต่อๆไปกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
สัมผัสผิวกระจ่างใสและความอ่อนวัยของใบหน้า ผสานคุณค่าจากทองคำแท้บริสุทธิ์และคอลลาเจน ด้วย BMB Gold Serum
จำหน่ายแล้วที่ 7 Catalog 7-Eleven ทั่วประเทศ และร้านค้าที่ร่วมรายการ
สนับสนุนโดย BMB Gold Serum เซรั่มอันดับหนึ่งของ BMB
ในยุคนี้หากมีใครสักคนบอกว่าไม่เคยใช้เครื่องสำอาง คงเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อ เพราะปัจจุบันเครื่องสำอางไม่ใช่จำกัดเฉพาะเครื่องประทินผิวเพียงอย่างเดียว แต่หมายรวมถึงผลิตภัณฑ์เพื่อทำความสะอาด และส่งเสริมความสวยงามของร่างกายอีกด้วย และด้วยความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทำให้การผลิตเครื่องสำอางในปัจจุบันมีความทันสมัย และได้มาตรฐานกว่าเดิมเป็นอย่างมาก วันนี้รายการของเราจะพาคุณไปรู้จักกระบวนการ และขั้นตอนของการผลิตเครื่องสำอางกันค่ะ
ในการผลิตเครื่องสำอางจะมีกระบวนการผลิตนะครับ คือเริ่มต้นจากแนวคิด วิธีเสนอต่อลูกค้าสำคัญคือความปลอดภัยของลูกค้า ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ ผลิตสมัยก่อนจะเน้นความเข้ากันของตัวผลิตภัณฑ์ แต่ว่าจากนี้ไม่พอแล้ว เราผลิตภัณฑ์ต้องเน้นมีความสม่ำเสมอเท่าๆกันทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เทคโนโลยีที่ในรูปแบบผสม คือใช้ผสมระหว่างระบบจักรกลกับระบบดิจิตอลเข้ามาช่วย ผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาได้จะมีอนุภาคเล็ก ซึมเข้าผิวง่าย แล้วก็มีความสม่ำเสมอในการผลิต ผลิตเมื่อวานนี้กับผลิตในเดือนหน้าจะมีความสม่ำเสมอเท่ากัน
นอกเหนือจากความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีการผลิตแล้ว กระบวนการวิจัยและพัฒนานับเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ ที่ผู้ผลิตเครื่องสำอางต้องให้ความสำคัญ เพื่อสร้างความแตกต่าง และเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีคุณสมบัติที่สอดรับกับความต้องการของผู้บริโภค
ความสำคัญที่หนึ่งของในการวิจัยและพัฒนาคือความปลอดภัยของผู้บริโภค นะครับ ที่ 2 คือประสิทธิภาพที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเทสดูว่าเราคงไม่สามารถบอกว่าทุกคนจะไม่แพ้เครื่องสำอางชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เราต้องพยายามทำให้ผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแพ้น้อยที่สุด
กระบวนการควบคุมคุณภาพเพื่อให้ได้เครื่องสำอางที่มีมาตรฐาน ตรงตามข้อกำหนดขององค์กรที่รองรับ ทั้งอย. GMP และ ISO เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องรับประกันเบื้องต้น ถึงคุณภาพของเครื่องสำอาง ที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเรา ในฐานะผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี
เลือกซื้อเรื่องใช้เครื่องสำอางนะอันแรกก่อนเลยนะคะต้องดูเครื่องสำอางที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องมีฉลากภาษาไทยนะคะและที่ฉลากภาษาไทยเนี่ยต้องดูว่ามีเลขที่จดแจ้งเครื่องสำอางหรือไม่นะคะถ้ามีเลขที่จดแจ้งเนี่ยแสดงว่านะคะ เป็นเครื่องสำอางที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะจากนั้นเนี่ยเครื่องสำอางที่ดีนะคะเราต้องสังเกตดูก่อนถ้าเป็นลักษณะของครีมเนี่ยมันต้องไม่แยกชั้นนะคะหรือแม้ถ้าใครใช้อยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้าเครื่องสำอางตัวเองใช้อยู่แล้วสังเกตดูเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมที่เคยใช้เนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าต้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ
สนับสนุนโดย BMB Gold Serum เซรั่มอันดับหนึ่งของ BMB
GMP ย่อมาจาก Good Manufacturing Practice คือระบบการผลิตที่ดี ทางอย.ของประเทศไทยก็ได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการทุกรายมี GMP การที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเลขที่จดแจ้ง แล้วก็มีโรงงานที่ผลิตที่ชัดเจน ย่อมป้องกันตัวเราได้ระดับแรกระดับหนึ่ง